มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับ วันนี้จริงๆแล้วนี่คือผม มีพรรคพวกจะต้องเดินทางไป นั่งรถไฟลาวจีนนี่ครับ สองท่านปรากฏว่า ก่อนไปนี้เราก็เพื่อความปลอดภัยเพื่อความรอบคอบเราก็ให้ทุกคนที่เดินทางไปด้วยนี่ครับตรวจ ATK ครับ ผมเองก็ตรวจ ATK ขึ้น1ขีดปรากฏว่า อีกท่านหนึ่งครับตรวจแล้วครับ ขึ้น2ขีดครับ ขึ้น2ขีด แล้วก็สามีเองขึ้นขีดเดียวแต่ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นผู้เสี่ยงสูงครับทั้งสองท่านก็เลยตัดสินใจไม่ร่วมเดินทางด้วย ผมเองก็แม่แล้วเป็นคนที่เป็นพูดง่ายว่าเป็นเจ้าภาพของการจัดงานด้วยในการจัดทัวร์ครั้งนี้ครับ นะฮะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของลูกทีมทัวร์นะครับก็เลยงดทิ้งเงินที่ จ่ายไปเรียบร้อยหมดแล้วครับทิ้งไปเลยนะครับ ผมเองก็แม่เสียดายนะฮะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย ทีนี้ขณะเดียวกันก็มีผลของงานวิจัยออกมาว่าแม้แต่คนที่ติดโควิด -19 แล้วนะครับ จะมีอาการหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอาการ LongCovid ครับ และอาการอย่างนี้ไม่ได้อยู่กับเราเพียงแค่วันสองวันนะครับเขาบอกว่าอาจจะอยู่กับเรายาวนานเป็นปีครับ เป็นปีเลยครับ แล้วก็คนที่ออกมาพูดนี้ก็ไม่ใช่ว่าตาสีตามีตาสีตาสาตามีตามาเหมือนผมนะฮะ แต่ว่าเป็นรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระ วันธนารัตน์ครับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับได้มีการโพสต์ถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการ LongCovid โดยระบุข้อความว่าอัปเดต LongCovid ครับนะฮะ บอกว่า หนึ่งก็คือ LongCovid ในอเมริกา US CDC ครับได้ระบุเอาไว้ในเว็บไซต์เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 โดยรวมนะครับพบว่ามีปัญหา LongCovid ยาวนานตั้งแต่ 1 เดือนราวๆ 13.3% ในขณะที่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนั้นครับประสบภาวะ LongCovid ได้มากกว่า 30% เมื่อประเมิน 6 เดือนครับ และก็ 2 LongCovid ในเยอรมันครับ ได้มีการเผยแพร่งานวิจัยในวารสารการแพทย์สากล Clinical Medicine ครับเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมทำการศึกษาในกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในเยอรมันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 63 ถึงกันยายนปี 64 พบว่าพันกว่าคนครับ ในการ สำรวจนะครับพันกว่าคนโดยใช้แบบประเมินระดับอาการผิดปกติที่เกิดจากการติดเชื้อพบว่าอาการคงค้างพบบ่อยนาน 6-12 เดือนครับ หลังจากติดเชื้อในกลุ่มผู้ป่วยที่ประสบปัญหา LongCovid ได้แก่อาการผิดปกติทางระบบประสาทครับ พี่น้องฟังดูนะคนที่ติดโควิดแล้วนะฮะจะมีการปวดหัว เวียนหัวครับ ผมก็เป็นนะนี่ฮะ อาการเวียนหัวมึนงงครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความจำอย่างตอนนี้ก็ ลืมไปแล้วว่าตัวเองนี่เอาขาตั้งกล้องไปไว้ที่ไหนตอนนี้ครับ นี่มีปัญหาเรื่องความจำอาการเวียนหัวมึนหัวนะครับปวดหัว มีปัญหาด้านสมาธิหรือความจำนี่ 61.5% ครับ และก็มีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียครับ 57.1% อันนี้ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ อาการอ่อนเพลียนี่ครับ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองคงจะออกกำลังกายมากนะครับ รู้สึกว่าตัวเองชอบ ไม่เหมือนเดิมครับมีคืออาการเพลียนะครับ ตอนแรกนึกว่าเราตัวเองนี่ออกกำลังกายมาก นี่อาการแล้วก็มีปัญหาการนอนหลับของผมนี่เจอปัญหาครับ ปัญหาคือว่าปกติแล้วผมจะนอนประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะครับแล้วก็มาตื่นประมาณตี 4กว่าๆนะครับเพื่อมาเตรียมออกข่าวนี่ครับ ปรากฏว่าตอนนี้มีปัญหาคือพอตี 1ตี 2เขาตื่นขึ้นมาทีนี้ครับแล้วก็กว่าจะหลับอีกทีนี้ครับ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เป็นโควิดมานี่ครับ มีปัญหาการนอนหลับครับผลของการวิจัยของเยอรมันนี้อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์ให้เราสังเกตอาการที่พบบ่อยเหล่านี้ครับใช้ประเมินตนเองหรือว่าคนใกล้ชิดหากประสบปัญหาการติดเชื้อมาก่อนแล้วก็ไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษา ก็ไม่รู้จะตรวจรักษายังไงล่ะฮะนะฮะ และก็แน่นอนนะครับให้เราใส่หน้ากากระหว่างตลอดนอกบ้านแล้วก็พยายามเว้นระยะห่างจากคู่สนทนาเลี่ยงที่แออัดหรือว่าอับลมนะครับแล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมให้มีการระบายถ่ายเทอากาศให้ดีขึ้นอย่างเช่นเปิดพัดลมเปิดประตูหน้าต่างเป็นสิ่งที่ช่วยจะทำให้เราลดความเสี่ยงระหว่างของการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับทำมาค้าขายแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนได้เพราะว่าไวรัสจะเปลี่ยนแปลงสมรรถนะของเราของมันนี่ครับไปเรื่อยๆโดยยังไม่สามารถทำนายการเปลี่ยนแปลงได้แม่นยำครับ ตัวคุณหมอเองก็กล่าวทิ้งท้ายบอกว่าสถานการณ์การระบาดของไทยยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องการป้องกันตัวเองให้ดีและก็สม่ำเสมอจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งครับนี่เป็นคำเตือนจากคุณหมอนะฮะที่นำเสนอเรื่องนี้ครับอาการ LongCovid จากทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ครับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับท่านได้โพสต์เอาไว้ครับก็ฝากเตือนพวกเรากันแล้วกันนะครับกับผู้ที่ตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ครับติดโควิดครับ ใน10คนนี้ติดโควิดนี้ประมาณ 6-7 คนครับคนที่ไม่ติดนี่ก็ถือว่า อยู่รอดปลอดภัยนี่ถือว่าเก่งมากเลยนะครับแต่บางคนก็บอกว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาน้อยเพราะว่าไม่ได้มีประสบการณ์ของการติดโควิดเหมือนเพื่อนๆเขานะครับก็ไม่มีเรื่องราวไปเล่าให้กับลูกหลานฟังว่าอาการติดโควิดมีอาการเป็นอย่างไรเนี่ยบางคนก็พูดอย่างนี้ครับ เอาเวลารายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเอาเป็นว่าในช่วงบ่ายนะครับก็จะมีคลิปนี้นำมาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งโดยผมเองเดินทางไป ทางด้านสปป.ลาวนะครับจะไปที่วังเวียงและก็ไปที่หลวงพระบางนะครับและก็จะพยายามที่จะถ่ายทอดสดนะครับจากหลวงพระบางจากวังเวียงมาเล่าให้ฟังด้วยว่าผมไปแล้วผมเจออะไรบ้างนะครับมาเล่าสู่กันฟังครับก็คงจะไปทั้งสัปดาห์เลยนะครับนะฮะและก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะในเช้าของวันนี้ด้วยผมก็จะออกจากรายการก็จะไปทานข้าวมื้อเช้าแล้วก็จะไปรับทีมงานนะครับซึ่งหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์เราครับติดเชื้อโควิดครับทั้งสามีภรรยาไม่สามารถที่จะร่วมเดินทางไปได้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความอยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับคนที่มีอาการ LongCovid ก็ขอให้นะครับหายจากอาการ LongCovid แต่เขาบอกว่าอยู่ได้ถึง1ปีเลยนะผมเองนี่ก็เจอมานี่2เดือน3เดือนแล้วครับเช้าวันนี้ก็คงต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ